สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมายำหมูยอหนังกันนะคะ หมูยอแบบว่าแน่นๆหนังเด้งๆเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกก็ไปหั่นหมูยอกันก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นนำหมูยอไปลวกนะคะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูยอของเรานุ่มนะคะ แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย มาตำพริกกระเทียมเพื่อนำไปทำน้ำยำกันค่ะ มาเริ่มทำน้ำยำกันเลยนะคะ นำพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลเคี่ยว ผงชูรสนิดหน่อย ตามด้วยมะนาวค่ะ ปรุงรสตามใจชอบกันเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมดองค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปด้วยเล็กน้อยนะคะ พอน้ำยำของเราแซ่บแล้ว จากนั้นก็ใส่หมูยอหนังของเราลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอม ขึ้นช่าย หัวหอมแดงนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำหมูยอของเราจะบอกว่าหมูยอดีมาก หนังแน่นๆ เนื้อแน่นๆ รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ ไปกินกันเลย